เรื่องอิฐสองก้อน มีพระอยู่รูปหนึ่งท่านอยู่ที่วัดแร้นแค้นมากๆ ท่านต้องสร้างวัดเองจึงเริ่มก่อกำแพง ทั้งๆที่ท่านไม่เคยทำเลยในชีวิต การก่อกำแพงที่คุณมองว่าแค่เอาอิฐวาง เอาปูนใส่นั้น แท้จริงแล้วมันยากนะ เพราะกว่าจะทำยังไงให้มันตรงเท่ากันหมด พอพระท่านก่อกำแพงเสร็จ ท่านเห็นว่าตรงกลางของกำแพงมีอิฐอยู่สองก้อนที่มันไม่ตรง มันนูนออกมาจากอิฐก้อนอื่นๆ ครั้นจะรื้อก็ไม่ได้ เพราะค่าใช้จ่ายมันแพง ทุกครั้งที่ญาติโยมมาที่วัด ท่านจะรู้สึกอับอายมาก เวลามีคนจ้องมองไปที่อิฐสองก้อนนั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง มีผู้ชายแก่คนหนึ่งมาที่วัด แล้วมองไปที่กำแพงนั้น ชายแก่พูดว่า กำแพงนี้สวยดี อาตมาถามเขาด้วยความตกใจว่า ลืมใส่แว่นมาหรือเปล่า คุณไม่เห็นหรอว่ามันมีอิฐสองก้อนที่วางไว้ไม่ดีจนกำแพงนี้ ดูไม่ดีเลย คำพูดที่ชายแก่ตอบอาตมามานั้น ได้เปลี่ยนแปลงทัศนคติทั้งหมดของอาตมา ชายแก่บอกว่า ใช่ ผมเห็นอิฐที่วางไม่ดีสองก้อนนั้น แต่ผมก็เห็นด้วยว่ามีอิฐอีก 998 ก้อน ก่อไว้ได้อย่างสวยงาม เป็นระเบียบ อาตมาถึงกับอึ้งทีเดียว นับเป็นครั้งแรกในรอบหลายๆปี ที่อาตมามองเห็นอิฐก้อนอื่นๆบนกำแพง นอกเหนือจากสองก้อนที่เป็นปัญหา ตาของอาตมามืดบอดต่อสิ่งอื่นทั้งหมด เดี๋ยวนี้เมื่ออาตมามองอิฐดีๆแล้ว กำแพงนี้สำหรับอาตมาก็ไม่น่าเกลียดอีกต่อไป คนเราสักกี่คนที่ตัดสัมพันธ์กับเพื่อน พี่ น้อง เพียงเพราะเขาเพิ่งมองแต่อิฐที่ไม่ดีสองก้อนนั้นที่อยู่ในตัวคนอื่นๆ ทั้งๆที่ในความเป็นจริงมีทั้งอิฐที่ดีและอิฐที่ดีจนไม่มีที่ติ เพียงแต่เรามองไม่เห็นมันเท่านั้น แทนที่จะเห็นสิ่งดีๆที่มีอยู่ สายตาของเรากลับเพ่งมอง จดจ่อเฉพาะสิ่งที่ผิดพลาด มันน่าเศร้าจริงๆ ที่หลายครั้งหลายหน เราได้ลงมือทำลายกำแพงที่ดีลงไป